สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาลองของนิดนึงนะลอง test ดูนะแบตเตอรี่ที่ผมกำลังฟื้นฟูอยู่นี่แหละนะเดี๋ยวผมจะ test ลูก เอฟ สามพัน นะลูกเดียวเพราะว่ามันมีข้อสงสัยข้อหนึ่งก็คือในคลิปที่แล้วที่ผมแจ้งว่านะในช่องเซลล์ที่ติดขั้วลบเนี่ยมันมีปฏิกิริยาไวกว่าพวกแล้วช่องอื่นเนี่ยก็ไม่เท่ากันนะก็คือช่องนี้ไวกว่าช่องอื่นถ้ามันจะมันจะขึ้นระดับหนึ่งแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะขึ้นไปไปเยอะกว่านะถ้าลองย้อนดูคลิปก่อนหน้านั้นได้นะก็ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะแบตเตอรี่มันจะมีปัญหาในอนาคตหรือเปล่าผมไม่ชัวร์นะแต่ผมอยากจะลองสูตรลัดนะในการ test ว่าแบตเตอรี่เนี่ยว่าต่อไปนะมันจะโอเคหรือไม่นะเอาแค่คร่าวๆนะอันนี้มันเป็นวิธีที่อ่าไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าคร่าวๆว่าแบตเตอรี่ลูกนี้จะได้ไปต่อหรือพอแค่นี้นะเดี๋ยวผมจะมาบอกกันว่าผมทำยังไงนะโอเคนะเดี๋ยวผมจะวัดค่ากรดให้ดูก่อนว่ากรดตอนนี้เป็นยังไงนะจริงๆทิ้งห่างกับการทำคลิปในช่วงแรกเนี่ยไม่นานนะผมทิ้งห่างประมาณไม่ถึงชั่วโมงนะก็ทำคลิปติดตามกันเรื่อยๆนะเห็นไหมกรดจมแป๊กอยู่นะตอนนี้ก็ยังชาร์จฟื้นฟูอยู่นะผมยังชาร์จให้มีปฏิกิริยาอยู่แต่ว่ากรดจมแป๊กนะตามคลิปเลยนะเดี๋ยวจะวัดให้ดูทุกช่องนะเป็นไหมครับจมแป๊กจมแดงนะเมื่อกี้ผมทำไปรอบหนึ่งละแต่ว่าเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะอันนี้บอกก่อนมันเป็นวิธีที่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมว่าจะทำหลายครั้งแล้วแต่ว่าไม่มีโอกาสสักทีก็คือแบตที่ไฟหมดกดจืดมาเนี่ยมันมีไม่บ่อยส่วนใหญ่จะส่วนใหญ่จะมาก็คือพังนะแบต turn ก็คือพังมาเลยเงี้ยไม่ได้ทำคลิปสักทีนะในแนวในแนวนี้นะอันนี้จะมาบอกกันนะเป็นการคัดกรองเบื้องต้นว่าแบตเตอรี่อ่ะควรจะทำต่อนะหรือเปล่านะเพราะว่าถ้าเกิดหลายๆคนที่ทำแบตเตอรี่เพื่อขายมือสองเนี่ยมาทำทีเป็นสิบสิบลูกเนี่ยหลายครั้งนะทำเสร็จมันไม่ผ่านนะมันก็จะนึกเสียดายเวลาว่าเราทำเนี่ยเราลองคัดกรองเบื้องต้นก่อนว่าแบตอ่ะมันจะไปต่อได้ไหมนะวิธีการของผมก็คือเดี๋ยวผมจะหยุดการชาร์จนะหยุดการชาร์จแล้วก็จะ test โหลดตอนที่แบตเตอรี่เนี่ยมันยังไม่พร้อมเอ๊ะแบตเตอรี่ค่ากรดยังไม่ยังไม่ได้เลยเมื่อกี้วัดกรดให้ดูนะแต่ว่าเราจะ test โหลดได้ไหมผมทำไปรอบนึงแล้วมันก็เห็นผลอยู่ว่าควรจะไปต่อหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะทำการปิดเครื่องชาร์จนะผมจะใช้เครื่องชาร์จตัวนี้ปิดนะตัวนี้ปิดผมจะเอา volume ลงก่อนอ่ะผมเอา volume ลงเสร็จปุ๊บแล้วก็ปิดโหมดการทำงานของเครื่องนะแต่ว่าไม่ได้ปิดสวิตช์เครื่องนะแล้วค่อยมาดึงสายออกนะผมจะทำแบบนี้กับเครื่องทุกค่ายเครื่องทุกอ่าเครื่องของทุกๆค่ายนะเพื่อป้องกันความเสียหายป้องกันความผิดพลาดนะอ่ะเดี๋ยวผมจะ test โหลดเลยนะไอ้ test โหลดเลยนะแบตเตอรี่ลูกนี้เป็นแบตเตอรี่ร้อยแอมป์นะก็จะก็จะ set volume ไว้ที่ร้อยนะเดี๋ยวผมจะกดให้ดู นะ แข็งนะครับ มันอาจจะมีติดเหลืองก็ไม่เป็นไรเพราะว่าค่ากดมันไม่ได้นะ นี่เห็นไหมโวลต์เกินสิบสองถ้าได้ลักษณะเนี้ย นะถ้าได้ลักษณะเนี้ยคือไปต่อได้ นะถ้าเกิดว่าบางลูกร่วงลงมาเนี่ยก็อาจจะมีส่วนตรงที่ว่าหนึ่งค่ากดยังไม่ได้แล้วก็สภาพของแบตเตอรี่เนี่ยมันยังไม่พร้อมที่จะจ่ายไฟแต่ตัวแต่ลูกเนี้ยผมทำไปประมาณชั่วโมงนิดๆแล้ว ค่ากดยังไม่ได้นะต้องเน้นย้ำว่ายังไม่ได้นะ เราอาจจะกดแค่ประมาณวิสองวิดูว่ามันร่วงไหม นะ เพราะว่าบางลูกเนี่ยก็อาจจะไม่ร่วงนะบางลูกอาจจะร่วงก็อยู่ที่สภาพแบตลองทำไประยะหนึ่งแล้วก็ลองมา test load เป็นช่วงๆก็ได้นะ อันนี้เป็นวิธีคัดกรองเบื้องต้นถ้าเกิดว่าแบตมันจะไปต่อได้เนี่ยมันต้องไม่ร่วงแบบนี้นะผมก็เลยใช้วิธีนี้ในการทำแบตมือสองให้ไวนะเพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลาเปล่าถ้าเกิดว่าทำเสร็จปุ๊บแล้วมา test ปุ๊บมันร่วงมันก็เสียดายเวลาเสียดายไฟฟ้าถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้ใช้โซลาร์เซลล์แบบผมก็มันจะ เสียเสียดายไฟเปล่าๆนะอ่ะผมก็จะคีบกลับเหมือนเดิมนะแล้วก็ไปเปิดเครื่องนะวิธีการก็คือเรา เรายังไม่ได้เร่งนะเราเปิดโหมดทำงานก่อนนะเครื่องอื่นก็มีนะแล้วก็ เร่งขึ้นมาดูในระดับการชาร์จของเราเมื่อกี้นะ ผมเปิดความถี่ก็ขึ้นไปช่วงประมาณสิบแอมป์นะอ่าประมาณนี้ อ่าประมาณนี้โอเคนะอันนี้คือเป็น step คร่าวๆที่เราสามารถคัดกรองแบตได้เบื้องต้นนะบางลูกอาจจะ อาจจะไม่ได้ตามนี้ก็ไม่เป็นไรแต่ขออย่าให้ร่วงอย่างเดียวนะติดเหลืองก็ไม่เป็นไรนะถ้าเกิดว่าค่ามันติดเหลืองตรงเนี้ยนี่ติดเหลืองตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะแต่ขออย่าให้ร่วงแป๊กลงไปถ้าร่วงแป๊กลงไปก็คือไม่ได้นะก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ